อัดได้อัดได้ โอเคนะหัวรถตำรวจ ค่อยๆค่อยๆพี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอยากรู้ว่ามันจะตกใจกันเปล่าวะพี่ เปิดหวอเปิดหวอ โอ้ย เงียบกิ๊บเลยอ่ะพี่ ไม่มีคนเลย คนอยู่ไหนหมดอ่ะ
เซิร์ฟนี้หมด
ไอ้เหี้ย
ยกมือครับยกมือ แกล้งเล่นแกล้งเล่น
กดตัวอะไรครับ
กดตัว Z ครับหยอกเล่นหยอกเล่นเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
เจ๋ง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  มึงเอารถตำรวจมาขับเหรอ
ใช่
เกินนายกูตกใจหมด ไอเด็กเวร
กดตัวอะไรครับด้วยนะ
ร้อยอะพี่ดูดิขนาดชนยับขนาดนี้เหยียบ300แล้วแบบเลี้ยวตรงมึงตรงเนี้ย มันอยู่ไหนกันวะเซิร์ฟนี้ไปไหนกัน
ไม่มี ดิฟออกข้างไม่มีอะไรเลย
อะไรนะไม่มีฉลับเลยเลี้ยวคือติดเลย เออพี่ไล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 ่รถไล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 ่รถขับเร็วขับเร็วเกินกฎหมายขับเร็วเกินกฎหมาย <laughs> ขับเร็วเกินกฎหมาย จอดหน่อยครับจอดหน่อยครับ จอดหน่อยครับ ฮัลโหลครับจอดหน่อยนะครับ จอดได้ปะครับ ขับรถเร็วเกินกฎหมายนะครับ รู้ใช่ไหมครับ รู้ใช่ไหมครับว่าผมไม่ใช่ตำรวจ <laughs> ไปแล้ว
ควยจุกควยนะ ไอ้เหี้ยไม่กูควยไอ้
กวนตีได้โล
ยกมือลงจากรถยกมือ
เฮ้ยไม่บอกแล้วของจริงก็มีอำนาจมีอำนาจมีอำนาจนะ เฮ้ยฟอกเงินฟอกเงิน ฮัลโหลครับขออนุญาตตรวจค้นหน่อยนะครับ ฮัลโหลครับ จอดได้ไหมครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับว่าผมไม่ใช่ตำรวจนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
เขาล้อเล่น
ฟอกเงินเดี๋ยวฟอกเงินเดี๋ยว ฟอกเงินเดี๋ยว
ใจเสียเลย เขาล้อเล่น
ไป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  อัดอยู่อัดอยู่ ไปไป
ไอ้เหี้ยโอ้โหใจเสีย
เจ๋งก็เจ๋งก็พี่บอกแล้ว มีป่าวะมีป่าวะ สวัสดีครับ
ครับผม
ปลอดภัยดีนะครับ
ปลอดภัยดีครับ
ผมไม่ใช่ตำรวจครับ เจ๋งป่ะ
อ้าว
เอา
โอ้ วัยรุ่น
ใจเสียแล้วสิ
ไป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  เฮ้ยพี่แล้วทำไมรถพี่อยู่ๆรถพี่มันซ่อมวะ
กระพริบแล้ว บ้าซ่อมก็เฮียแล้ว
เอ้าดูเดี๋ยวมาดูในคลิปผมได้เลยรถพี่ซ่อมเฉยเลย
อาจจะเห็นว่าซ่อมไงแต่กูเห็นมันพัง
เย็นเลยใช่ไหม
อืม
ไอ้ยดูตรงนี้มีคนส่งว่าวะ เอ้ยไม่มี เอ้ยพี่ ขับรถผิดเลนนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ชิบหายละ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับผมไม่ใช่ตำรวจครับ
โอ้ยไม่ใช่เหรอตำรวจ
ไม่ใช่ครับ นายดูชื่อดิเราไม่มีตาตำรวจ
โอ้เอาซะวูบเลย
หยอกหยอก
ทำอะไรอยู่อ่ะกัญชาเหรอ
เปล่าเปล่าครับจะไป ไอแปรตายหินนะครับ
เจอคนเยอะๆบ้างไหมครับมีแถวไหนอย่าไปแกล้งคนนะ
แถวไหนอ๋อตกปลาเลย
ไม่ใช่ ตกปลาอุ้ยไม่เอาตกปลาดิตกปลาตำรวจเยอะ <laughs> ตำรวจจริงอ่ะ
จุดไอเนี่ยจุดกัญชาเลย
เฮ้ยกัญชาไปมาแล้วครับ
เป็นไง
ไม่มีคนเลยไม่มีคนเลยครับ
ไม่มีคนเลยเหรอ
โอเคครับเจอกันครับผม
ครับผม
ไอ้เหี้ยคนเดิม
คิดแล้วก็สงสัย
ทำอะไรอยู่ไอสัตว์เอ้ยเย็ดแม่
เธออยู่ตรงนั้นจะเป็นอะไร